โรงเรียนสวนศรีวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ 280 ถนนหลังสวน ตำบลหลังสวน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ตามหลักฐานของทางราชการระบุว่า ในราวปีพุทธศักราช 2442 พระครูธรรมวิจิตรอุดมปัญญาปรีชามุนี เจ้าอาวาสวัดตโนด และเจ้าคณะจังหวัดหลังสวน ได้มรณภาพลงในระหว่างการเดินทางกลับจากนมัสการพระธาตุชเวดากอง ที่กรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่า เนื่องจากเรือที่โดยสารมาอับปางลงกลางทะเลอันดามัน ต่อมาศิษย์ของท่าน คือเจ้าคุณธรรมรามคณี สุปรีชาสังฆปาโมกข์ หรือหนูอชิโต ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดตโนดสืบแทนต่อมา และได้นำอัฐิของพระครูธรรมวิจิตรอุดมปัญญาปรีชามุนี มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล โดยให้สร้างโรงทิม หรือต่อมาเราเรียกกันว่าโรงธรรม หลังจากเสร็จจากการทำบุญอัฐิแล้ว เจ้าคุณธรรมโกษาจารย์ ซึ่งมาร่วมงานทำบุญอัฐินี้ด้วย ได้ปรารภว่า หลังสวนนี้ดีสมบูรณ์ทุกอย่าง ยังขาดแค่โรงเรียน จึงให้มีการจัดตั้งโรงเรียนขึ้นที่โรงธรรมนั้น และได้มีการจัดทำการเปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2442 โดยอาศัยโรงธรรมของวัดตโนดเป็นสถานที่เรียน โดยใช้ชื่อในระยะก่อตั้งว่าโรงเรียนอุดมวิทยากร ต่อมาได้ย้ายจากวัดตโนดมาตั้งอยู่ในสถานที่ในปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนหลังสวน สวนศรีวิทยา ภายหลังได้รับการโอนโรงเรียนสตรีหลังสวนมารวมเข้าด้วยกัน โดยจัดเป็นโรงเรียนสหศึกษา และเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า โรงเรียนสวนศรีวิทยา ตราบเท่าทุกวันนี้ สำหรับการดำเนินงานของโรงเรียนสวนศรีวิทยา เกี่ยวกับโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนสวนศรีวิทยามีป้าย โรงเรียนวิถีพุทธติดไว้บริเวณหน้าโรงเรียนที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เข้ามาในบริเวณโรงเรียนจะพบกับพระประจำโรงเรียน หลวงปู่หนูอชิโต ประดิษฐานอยู่บริเวณทางเข้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปพระพุทธสิริธรรมทัตอยู่ภายในบริเวณโรงเรียนให้นักเรียนได้กราบไหว้ทุกวัน ในทุกห้องเรียนจะมีสัญลักษณ์แทน 3 สถาบันหลักของไทย มีการทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ และมีการเคารพพระพุทธรูปเป็นประจำก่อนจัดการเรียนการสอน ภายในห้องเรียนและอาคารเรียนโรงเรียนสวนศรีวิทยา ยังมีพระพุทธศาสนสุภาษิต วาทกรรม พระราชดำรัส ติดอยู่บริเวณทั่วไปเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า และนำไปเป็นคติเตือนใจให้กับนักเรียน อีกทั้งโรงเรียนสวนศรีวิทยา มีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในโรงเรียนที่มีความสะอาด สงบ และร่มรื่น เหมาะกับการจัดการเรียนการสอน มีถังขยะกระจายตามจุดต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเรียนในการทิ้งขยะให้ลงถัง เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีของโรงเรียนไว้ และยังมีต้นไม้ ร่มไม้ ที่เป็นที่พักผ่อนในคาบพักเที่ยงของนักเรียน ภายในโรงเรียนสวนศรีวิทยายังมีห้องจริยธรรม เป็นห้องปฏิบัติการทางสังคมศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อีกทั้งยังมีกิจกรรมลานบุญลานธรรม ภายใต้อาคารมะเดื่อชุมพร ที่สามารถจัดทำกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆได้ เช่น วันพระ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็น